ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ดุเดือดเลยนะ เมื่อวัยรุ่นยิงกันในขณะที่ใส่ชุดลูกเสืออยู่เลย ซึ่งโดยส่วนตัวเองผมก็ไม่สนับสนุนในเรื่องความรุนแรงเนี่ย แต่ในคลิปนี้ก็จะขอให้สาระความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วกันนะ ซึ่งดูจากคลิปเหตุการณ์นะ ก็จะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอ่ะกำลังจะมารุมทำร้ายวัยรุ่นที่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ยที่ถือปืนยิงเขาเนี่ย ซึ่งวัยรุ่นชุดลูกเสือเนี่ยก็ได้ตอบโต้ไปด้วยการยิงไปประมาณ สี่ถึงห้า นัดเนี่ยนะ ซึ่งหากเทียบเคียงเคสอย่างเงี้ยนะ จะถือว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด ซึ่งถ้าผู้ใดเนี่ยจะต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนให้พ้นจากพยันตราย ซึ่งเกิดการจากการประทุษร้ายโดยมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มันจะต้องเป็นการกระทำพอสมควรแก่ ยกตัวอย่างนะหากเคสเนี้ยวัยรุ่นที่จะมารุมทำร้ายเนี่ยถืออาวุธมีดเข้ามากันคนละเล่มเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะดูว่ามันเป็นการกระทำพอสมควรแก่เหตุหรือเปล่านะ ก็ต้องดูข้อเท็จจริงแล้วก็พฤติการอื่นประกอบกัน อย่างเคสเนี้ยสมมติว่าถ้าเกิดยิงนัดแรกหนึ่งนัดเนี่ยแล้วไอ้คนที่มาทำร้ายเนี่ยล้มลงและคนอื่นวิ่งหนีกันหมด แบบนี้ก็จะถือว่าเหตุอันตรายนั้นนะได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ ถ้าหากว่าไปยิงนัดอื่นๆ ซ้ำไปอีก ทั้งๆที่พวกนั้นน่ะอาจจะวิ่งหนีไปแล้ว หรือว่ามีคนล้มลงไปแล้ว อันนี้แหละถือว่าเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนระหว่างการกระทำที่สมควรแก่เหตุกับเกินสมควรแก่เหตุนะ ซึ่งผลมันจะแตกต่างยังไง การกระทำที่สมควรแก่เหตุเนี่ยก็คือว่ายิงจนล้มลงหรือว่าคนอื่นวิ่งหนีไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าได้กระทำการพอสมควรแก่เหตุนะ อันเนี้ยคือไม่มีความผิดเลย และถ้าหากพอยิงไปแล้วมันมันมือมันวิ่งหนีไปแล้วก็ยังยิงต่อเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำเกินสมควรแก่เหตุนะ ผลมันจะเป็นยังไง ก็คือว่าศาลเนี่ยอาจจะใช้ดุลพินิจลงโทษ แต่จะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้นะ ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจศาลเลย ซึ่งอย่างเคสเนี้ยยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่ ก็แน่นอนว่าอาจมีอัตราส่วนการลดโทษมากกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่อะนะ และสุดท้ายก็อยากจะสรุปประเด็นนี้ไว้เลยก็คือการกระทำป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มันคือการกระทำที่จำเป็นและสมควรแก่เหตุ เพื่อรักษาชีวิตของตนเองหรือผู้อื่นเอาไว้ และสุดท้ายนะเรื่องความรุนแรงในวัยรุ่นเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะ ผมลุงจากเล่ากฎหมายทีมทนายประกันภัยสวัสดีครับ